อือหือ
จัดว่าเด็ดจัดว่าแจ่มมากพี่ย่าพี่วู้ดดี้ครับ
มัน มันใหญ่มากเลยฮะนี่
มีร้านหนึ่งที่ฮอตมากๆในอินสตาแกรมดาราหลาย ๆ คนเนี่ยกินกันเยอะมาก ๆ นะครับผมผมได้มีโอกาสลองชิมแล้วนะฮะ
เออ
ชื่อร้านว่า Surf and Turf ครับผม
ค่ะ
บอกเลยว่าอร่อยจริงจัดเต็มนะครับ ขอต้อนรับพี่เคที่และก็พี่แอนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะฮะ
ตัวใหญ่มาก
อาหารร้านคุณนี่ มันบักบะเห้งมากมันใหญ่มากอะนะ
ใช่ค่ะ เราเน้นความใหญ่
ลองแล้ว
ใช่แล้ว
ลองเมื่อไหร่แจ็ค
พี่เขาส่งไปให้ครับ เพราะว่าเป็น Delivery ด้วยนะฮะ
โอ้โห
นี่นะฮะ นี่อยากให้ลองชิมนี้เลยนะครับ ปูอลาสก้าครับผม
โอ้โห
ว้าว
ตัวใหญ่
เนี่ยมาจากประเทศอะไรอะคะ
ๆสด
อัน
ตัวนี้รัสเซียค่ะ
โห
ๆ รัสเซีย
เดินทางมาไกลมาก
อันนี้ฮอกไกโด
อื
ฮอกไกโด แล้วแล้วตัวนี้
ม
ใช่ค่ะ
ล่ะคะ
ตัวนี้จากแคนาดาค่ะ
ตัวใหญ่มาก
อันนี้คืออันนี้เขาเรียกว่า
<laughs>
Canadian lobster
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจัดส่ง delivery ถึงบ้านเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วคนสั่งเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
เยอะค่ะ
อืม
ถล่มทลายพี่เพราะว่าเขาเขาเขา import มาไง import มา
ตัวไหน ตัว ตัวไหนที่สั่งแบบประเภทไหนที่เขาสั่ง
อันนี้คือไฮไลท์ค่ะ ตัว
นี่
ใช่
นี้คือไฮไลท์เป็นตัว
จับต้องง่ายใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นตัวปูเพราะว่าสินค้าของเราอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากให้ทุกคนมาทานด้วยกันเป็นครอบครัวนะคะ
ครับพี่
ครับ
หนึ่งตัวสามารถทานได้สามคนถึงห้าท่านอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อย่างนี้ก็คือแบบคลุกให้เสร็จสรรพเรียบร้อยใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะพร้อม
คะแล้วถ้าเกิด
พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดเราเลยค่ะ
โอ้โห
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าบางคนอยากจะสั่งแบบสดๆเลยอย่างเงี้ยได้ไหม
โอ้โห
ได้
ก็ได้
คะก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
เราจะมีวิธีการนึ่ง
ครับ
ที่จะเป็นเทคนิคใช่ให้
อ๋อนึ่ง
ใช่ค่ะ
ลูกค้า
แล้วพอถึงบ้านปุ๊บก็ทานได้เลยใช่ไหมครับพี่แอน
บางทีอาหารซีฟู้ดเนี่ยเราเราไม่กล้าสั่งเพราะเราไม่เรารู้สึกมันอาจจะไม่สดไงเพราะว่ากว่าจะมาถึงบ้านมันอาจจะเย็นมันอาจจะชืดตรงนี้เราจัดการยังไงครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ จริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าจะทานเนี่ยเราจะต้องให้ลูกค้าสั่งเราจะต้องบอกว่า คือขอเวลาสักหนึ่งชั่วโมงในการ
อืม
Delivery ไปถึงโดยที่เราจะห่อฟอยล์แล้วก็ใส่กล่องบรรจุความร้อน
ครับ
นั่นหมายความว่าเมื่อไปถึงลูกค้าปั๊บเนี่ยเขาก็จะยัง
ครับ มันยัง warm อยู่ใช่ไหม
ถูก
ใช่ค่ะ
ฮะอ่า
เหมือนเราจะระบุเวลาว่าไม่ทราบว่าลูกค้าเนี่ยจะรับประทานช่วงกี่โมง
ต้องใช่
อ่
ใช่
ครับ
และเราจะ fix เลยว่าอ่าให้
า
messenger ของทางเราไปส่งคุณวูดดี้ถึงที่บ้านเวลาที่คุณวูดดี้อยากทาน
อ
ถูก
ร้
่า
ต้อง
อนๆ
อันนี้อ๋อดังนั้นเวลาคุณสั่งซีฟู้ดเดลิเวอรี่เนี่ยมันต้องมีการกำหนดเวลาด้วยถูกไหม
ครับ
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าสั่งมาตั้งแช่ไว้ที่บ้านแล้วอีกหกชั่วโมงกินอันนี้อาจจะไม่
ค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ไม่
มาใช่
ค่ะ
ไม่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 ค่อยถูกปากเท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยถูกปาก
นะครับและ
เห็นเห็นว่ามีดาราไปทานเอ่อสั่งไปทานเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ มี
เยอะค่ะ
เยอะค่ะ
ใครบ้างอย่างเช่น
คุณพลอยเชอร์มา
ครับ
อ๋อ
พลอยน้องพลอยชอบสั่งอะไรครับ
ค่ะ
พลอยเหรอคะ จริง ๆ น้องพลอยชอบชอบสองตัวนี้นะคะ
เออ
นี่
จะเป็นขาปูอลาสก้ากับ snow crab อะค่ะ
ครับ
โอ้ย
จริง ๆน้องน้องพลอยเนี่ยทานทุกอย่างเลยทุกเมนูเพราะเพราะเขาเป็นหนูทดลองของเรา
อืม อ๋อเหรอฮะ
อ่า
ทำไมไม่ให้เราทดลองบ้างเนี่ยฮะ
โอ้
เดี๋ยวส่งไง เดี๋ยวส่งเลย
เดี๋ยวส่งไปให้ค่ะเดี๋ยวส่ง
เดี๋ยวส่งเลยพี่วูดดี้กับพี่ธัญ
นี่
ไปให้
ญา
นี่
เดี๋ยวส่ง
เดี๋ยว
นี่
ไปให้
ส่งเลย
นี่นี่เราอยากชิมบ้าง วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี่มีงานเลี้ยงบริษัทแล้วนะเนี่ยใช่ไหมแก้ว เดี๋ยวต้องส่งไปชิมหน่อยดีกว่า
อ่านแน่นอน
อ่า
เออเราเราสั่งเราเอาเอาเอาแบบเนี้ยเอาแบบเนี้ยนี่
น้ำ
ได้
นี่นี่
จิ้มเด็ดมากพี่
ค่ะ
น้ำจิ้มเด็ดมาก
แจ็คอันไหนอร่อย พี่จะสั่ง
นี่ อร่อยทุกอย่างเพราะผมลองแล้วไง
อ่
เออ
เพราะว่าหนึ่งเขาสดแล้วก็เขา
า
ครับ
import มาเนี่ยแล้วผมเคยคุยกับเขาว่าแบบ อุ้ยคุณ import มาเยอะอย่างนี้
เออ
ไม่ขาดทุนเหรออะไรเงี้ย
ไม่ขาดทุนค่ะ
อืม
เพราะว่ายิ่ง import เยอะ ยิ่งต้นทุนลดลง
อ่า
อย่างนั้นสั่งเราเยอะๆนะค
นั่นหมาย ถูกต้อง
อ่า
ะ
แน่นอนค่ะ
ฝาก
คุณเคที่ค่ะ
ฝากหมายเลขหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า หก สี่ หก ห้า ห้า
ครับ
ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ เก้า สี่ สอง สี่ สี่ นะฮะ Surf and
เทิร์ฟค่ะ
เทิร์ฟ
แปลว่า
จริงๆอ่ะมันจะต้องเป็น surf and turf แล้วก็เติม s คือพูดง่ายๆว่าเรารวมทั้งซีฟู้ดก็คือจะอยู่ใน
อืม
surf ใช่ไหมคะ
ครับ
turf นี่ก็คือจะมีพวกเนื้อ
อืม
ทุกชนิดนำเข้า
ครับ
อะไรที่นำเข้านี่คือเราเอามาให้ได้หมด
อ
อ่า
อ่า
ื ม
นะครับ
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนี่คงกลืนน้ำลายเอื้อกๆแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราก็มีของรางวัลให้กับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
มีมาแจกเหรอครับ
มีมาแจกด้วยนะคะ จะแจก Snow Crab Snow Crab คือตัวไหนคะ
ใช่ อันนี้ค่ะ
อ่ะโอ
นี่ฮะ
นี
เคนะ
นี่ฮะ
่
คะ กิโลละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
นี่เลยครับ
ค่ะ
คือแจกฟรี ๆ เลย ห้า รางวัลนะคะ เพียงเข้ามาตอบคำถามในไลฟ์นะคะ ตอนนี้ว่าอาหารคืออยากกินอาหารซีฟู้ดที่ไหนกับใครนะคะ แล้วก็เหตุผลใครที่โดนใจเนี่ย ทีมงานของเราจะติดต่อกลับไปเพราะฉะนั้นเราเรารู้แล้วนะคะว่าเราต้องสั่งกับใคร
แน่นอนครับ
น่ากินมาก
ร้านอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเขียนกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ห้ารางวัล
ครับผม
นะครับ
อือ
นะฮะ
เช้านี้ต้องขอบคุณทั้งคู่นะฮะ
หือ
ที่แวะเอาอาหารสดๆมาให้เราได้
ได้
ได้ดูและได้ชิมด้วยนะครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ขอบพระคุณค่
ครับขอบคุณครับผม
คะขอบคุณ
คอยดูนะ
ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ